เอ้าเบิ่งมานั่งหยังอยู่นี่ บ่ไปโรงเรียนน่ะ
ข้อยคิดหลายเอื้อย
คิดอีหยัง
เห็นสภาพบ้านเรามันจนแหม
เอาแล้วสิเฮ็ดหยังบัดนี้
ข้อยก็อยาก เป็นลุงพลบ่
เป็นลุงพลเฮ็ดหยังลุงพลเฮ็ดหยังเราคือสิรวย
เอาเลาดังเนาะเลามีโซเชียลเลาก็มีนั่นเนาะ บ่แม่นลุงพลบ้านกกอกเด้อลุงพลบ้านกกแต้
สิไปเฮ็ดหยังมันปลูกชมพู่
แม่นข้อยถามเจ้าเนี่ยเจ้าคือนอนตื่นสวยแท้
อ๋อ สวยมันสิเป็นหยัง
เห็นว่าแต่เป็นเอื้อยแล้วนอนตื่นสวยเบิ่งแหน่พู้น
เออ
เบิ่งพู้นข้อยคุมคนงานน่ะซุมผู้ชายข้อยพาเห็นบ่เห็นข้อยเฮ็ดเขาเก็บอันนี้เห็นบ่
เอาแต่ แต่สั่งคือบ่เก็บซั่นว่าคุมคนงาน
อ๋อเขา ขึ้นรถไปนั่นอยู่
อืม
ข้อยก็อยากไป
สรุปว่าสรุปว่าสิเซาเรียนสิมาปลูกผักว่าซั่นเถาะ หรือจั่งใด
ลามื้อหนึ่งลาคุณครู
โอ
ไปมื้อแรกคุณครูแบบ
้
เพิ่นหมู่ก็บ่เล่นนำแหม
อืม
หมู่ก็บ่เล่นนำข้อยข้อยก็ เทิงผู้ชายก็เที่ยวเปิดแต่กระโปรงข้อยข้อยเลยว่าเว้ากับอีพ่อว่าเออบ่ไปได้บ่ว่าซั้น
มื้อรุ่นบ่ต้องนุ่งกระโปรงไป
นุ่งหยังหั้น
นุ่งส่งอะเนาะเขาค่อยบ่เปิด
เฮ้ย
เออ
เนี่ยพาข้อยแม่เลาว่านี่คันมึงบ่ไปโรงเรียนมึงพาคนงานเฮ็ดอั่นนี่แล้วนี่
อืม
เก็บผักกาดผักกะหล่ำนี่ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดมาเฮ็ดช่วยข้อยเด้อมื้อนี้
เฮ็ดอิหยังซอย
เอาสิพาข้อยย่าง เบิ่งธุรกิจเราแหน่เอื้อย
โอ้สิย่างเบิ่งให้หยังมันเบิดแล้วตะนั่น
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเขาไปส่งปากส่งผักอยู่
มื้อ มื้อเช้าพ้อผู้ชายหล่อ
เออ
ไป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 
ไป
คาเว้าอยู่หั้นล่ะ
ไปหากินข้าว ไปเบิ่งเฮ็ดฮอดไสแล้ว
นี่แหล้ว แต่ผู้ชายคนงานมีแต่คนหล่อๆยาย
โอ้ยว่าแต่ว่าบ่เลี้ยงแต่ผู้ชายหลาย
เอ้า เนี่ยมองคอยเฮ็ด ผู้ชายคนผู้ชายซุ่มมาใหม่มีแต่ผู้หล่อๆเลิศค่ะ
อืม รู้จักซื้อเขาแล้วบ่
แม่นหูจักบักหนึงก็ซื้อแม็กกี้บักหนึงซื้อบักโทน บักโทนน่ะดำดำ
<laughs>
บักแม็กกี้นั่นมองว่าเห็นหง
เออคิดว่าอยู่มันต้องเป็นแบบนี้กันซื้อแบบนี้
อืม บัดนี้ให้บักแม็กกี้ครับขึ้นรถขึ้นภูมึงนะ
เอ้า เมื่อกี้บ่เห็นหูมันก็สิขับรถได้ฮะเว้า
ติดรถติดแล้วติดลม เอา ผู้ชายผู้ชายเยอะผู้ชาย
ลบเร็ว
ผู้ชาย
เร็วจอบเบิ่ง
เจ้าผู้ชาย เดี๋ยวมา
ยังไงเขามานี่มีนี่อัน
บักพามึงอะ
เขามากับผู้สาวเฮ้ยมาเบิ่งเจ้าของนะ
มากผู้สาวมึงไม่ยิ้มให้กูอีก
เออเขาบ่ได้ยิ้มให้เธอ
ยิ้มให้ฉัน
เขายิ้มให้ฉันเถอะ อืม
กระเทยเผือก มันเป็นตาสิแตกของมันเป็นตาแซบของมันเป็นตานัว
เบิ่งเจ้าของ เบิ่งเจ้าของแหละเอ็นเอ็นอยู่
นี่ความขาวจะเห็นไหมความขาวเจ้าหูบ่ค่อยใส่ครีมหยัง
ใส่ครีมหยัง ครีมล็อก
บ่ถ้า โฆษณาให้เขา
โอ้
ฝ้าวเขาในโฆษณา เอาข่อยแน่พุ่นน่ะ
อืมพูน
เอาจังได๋ข่อย
อาบจักแก่บ่ละน้ำถามเนี่ย
ย่างบ่คันอาบสองมื้อแล้วนี่
ไปอาบน้ำซะก่อนสั่นมื้อนี่
ข่อยถามเจ้าแน่เจ้า
ว่า
เจ้าเป็นเอี้ยภาษาอิหยังย่างมันเจ้าบ่ฮู้ว่าข่อยหนาวส่ำใดนี่แดดออกก็หนาวเด้อยาย
มาหนาวหยังแดดออกฟ้าอาบน้ำไว้
ไปไปไปสิพาลงไปเบิ่งเข่ง
มาอยู่นี่ต้องอาบน้ำมื้อละเที่ยสิไปเบิ่งหยังเข่งเลี้ยวไปก็เห็นเหรอ
ข่อยข่อยไปพ้อจุดชมวิว
อยู่ชมวิวใส่
ผู้ชายหล่อ
อีกแล้วบ่มักผู้ชายสภาพไปเถอะเว้ย
หล่อ เอาอีหลีผู้ชายหล่ออีหลี
บ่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 
มาสิพาไป
ตอนลงมามันคือบ่เมื่อยจังซี่ อืม
เราเผาแล้ว
เฮ็ดหยัง เก็บอีหยังเดี๋ยวนี้
ใช่ไหม
โอ้ยตั้งแต่ย่างกับย่างบ่เที่ยงอยู่
กะหล่ำกะหล่ำ
กันละ แต่ย่างกับย่างบ่เที่ยงอยู่ นั่งไปใส่
เย้
เออ
มานั่งใจลอยหยังอยู่นี่
เนี่ย
เจ้าคือผู้งามแท้ว่ามื้อนี้ เจ้าคือผู้งามแท้
อยากได้หยังอยากได้หยัง
ข่อยไปขอเงินอีแม่ <laughs> เลาบ่ให้ข่อยแหม
เนี่ย
ไม่ให้ข่อยเบิกแหน่
เบิกอิหยัง
เออมีแนวเบิกนั่นล่ะแนวอยากได้อยู่ข่อยขอแหน
อ๋อ่ ไปเฮ็ดงานมาเขาเจ้าเฮาก็โอนให้บ่เห็นนำจักบาทถามเว้าอีหลีเอาอืม
เอ้าก็มื้อนั้นข่อยบ่ได้ไปเลี้ยงเหล้าผู้ชายอีกดอกบ่มีคนกินนำดอกซุมื้อนี้ข่อยมีแนวซื้อคุณครูสิให้ไปซื้อของแหม
ซื้ออิหยัง
เบิกแหน่เบิกแหน่
สรุปว่าสิไปบ่โรงเรียน
จังว่า
นั่น
คิดยากอยู่เดะนี่
เออ สิเรียนต่อบ่ก่อสรุปอ่ะ
แล้วแต่อารมณ์
เออ
อารมณ์ดียามใดก็ไปเรียนตอนนั้น
อืม
อารมณ์บ่ดีตอนไหนก็บ่ไปเรียนตอนนั้น
เออ
บ่แม่นซุมื้อเขาเรียนออนไลน์แล้วเจ้าบ่รู้อิหยัง บ่มีโควงโควิด
เรียนเรียนเรียนออนไลน์แล้วสิไปซื้ออิหยังของธุระ
ขอบ่ได้คุยกับชะนีนี่คุยยากว่ะ ข้อยสิขออีพ่อก็ได้จำไว้โลดข้อยสิไปบอกอีแม่ว่าเจ้ามานั่งกินฮอดผู้ชายอยู่นี่
บ่เคยคิดฮอดผู้ชายจักเที่ยเด้อ บ่เคยมีในสมองเด้อ
ยังมาเว้าพื้นน้ำรักกวนอีกอยู่ นิสัย
<coughs>
นั่นตายได้แม่
ตายโลด โอ้ย
เย้
เออ
หันบ่ให้เงินไปข่อยสิพาไปเที่ยว
ไปเที่ยวไส
เออมาโลดน่ะข่อยสิ
บ่ไปเที่ยวไส
ไปพ้อผู้ชายไว้มีแต่ผู้หล่อๆแหม
โอ้ยว่าจะเว้าเรื่องผู้ชายบอกแล้วคันเว้าเรื่องผู้ชายบ่ไปนำ
เอา โอ้จักแม่นเพิ่นสวยเลิศได้
เอา อิ่มผู้ชายเข้าใจปะ
สิบ่อิ่มบ่หยังป้าๆๆสิไปก็ไปเบิ่งแหน่ <laughs> คนขาวๆแม่ดำเบิดแหม
ห้ามน้ำแน่บ่อาบน้ำหลายมื้อแล้ว
เออมันเป็นคอลเลกชัน
โอ้ยอย่าว่าคอลเลกชันเด้อเว้ย
เอาซุมื้อมันโอ้ยเขาเป็นคอลเลกชัน
เออกันว่าแบรนด์เนมว่าเสื้อผ้าก็
เชป๊อปเชป๊อป
โอ้
เชป๊อป
โอ้ยไป
เข้าใจบ่ ลูกทุ่งฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
รู้จักแต่ยายแหลม
ตีนนะ โอ้ตีนกับตีนขากับพ่อขาไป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 
ไปบ่นี่
ไปหากินกาแฟพร้อมไป
ไปบ่นี่
ไปกินกาแฟนำ
มีบ่ มีบ่เงินเจ้าเจ้าไปขอเงินที่พ่อนี่เด้อข่อยขอแล้วสองรอบแล้ว เลาบ่ให้ข่อยแหมข่อยก็เลยมาชวนเจ้านี่แหละ
โอ้บ่ประโยชน์หยังเนาะ
เรื่องของเรื่อง
เลี้ยงแต่ผู้ชายจะไผสิให้ ไป
สวยมาก เอานมเอานมมาหน่อย เอาไหมอ่ะ เอาเมียไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปนะ
อ๋อ เอาคืออยู่ได้ยัง อุ้ย
เอามีเอามีเลย
เออ อ่า <laughs> เฮ้ยน่ารักน่ารัก
เอาเมีย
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 โอ้เมีย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาจับจับหน่อย สวยไหม สวยไหม จับหน่อย สวยไหมเอาอีกไหม เฮ้ยยิ้มหวานจังเลย ยิ้มหวานจังเลย น่ารักเลยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย บายบาย บายบายกัน บายบายกัน เบียร์หัวละสิบบาทครับพี่น้อง
อันแล้วแบบนั้นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะตัวนี้เหรอค่ะ
คือ
เอาเอาสองค่ะ ถูกมากเลยอ่ะ
ที่อย่างว่า
สงสัยจะได้เหมาหมดร้านเนี่ย โอ้ มันก็ตื่นแต่เช้าแท้วะมื้อนี้ โอ้ มันก็ตื่นแต่เช้าแท้สิได้เสียเงินอีหยังอีกน้อมื้อนี้อีเบิ่งอะโธ่แต่งตัวแหม มันบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ มื้อนี้ก็ต้องมีเรื่องเสียเงินแท้ๆเลยคันอีเบิ่งเฮ็ดเวียก โอ้ยว่าสาวเบิ่งเฮ็ดงาน ส่งเป็นเก้าแท้วะ เบื้อง เบื้อง เฮ็ดอิหยังแต่เช้าแท้ คือเป็นก้าวแท้มื้อนี้ คือได้ย้อนแท้คือเป็นก้าวแท้มื้อนี้เฮ็ดหยังล่ะนั่น อืม คือส่งเป็นก้าวไปแต่เอี้ยได้เสียเงินแท้อยากได้หยัง
เอาเป็นคนนอนตื่นสวยคือเจ้าเนาะ
เลยเอี้ยก็ตื่นแต่เด็กได้หลายเฮ็ดแนวกินทาแหม
มาเบิ่งหม้องปลูกพันธุ์ไม้นี่แหละ
โอ้หม้องอันหม้องไอ้มิตรแล้วว่าสิปลูกต้นไม้ใส่นั่นบ่